เป็นข้อถกเถียงและคลางแคลงใจมานานหลายสิบปีแล้วในกลุ่มนักล่า ยู เอฟ โอ และนักวิจัยมนุษย์ต่างดาว ว่าประเทศมหาอำนาจปกปิดข้อมูลการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาวมาโดยตลอด ตั้งแต่การค้นพบครั้งแรกในหลายทศวรรษก่อน โดยมีการวิเคราะห์ว่าแรงจูงใจของประเทศมหาอำนาจก็คือต้องการเป็นประเทศเดียวที่ได้ติดต่อ และรับเทคโนโลยีของต่างดาวที่สูงกว่าบนโลก เพื่อควบคุมโลกให้พัฒนาไปในแนวทางที่มีสันติภาพและถูกต้อง ตามการปกครองในอุดมคติ หนึ่งดาว หนึ่งอารยธรรม หนึ่งการปกครอง เพื่อไม่ให้โลกเกิดความขัดแย้ง จนทำลายล้างอารยธรรมของเราเอง โดยสวมบทบาทเป็นตำรวจโลก แม้ว่าที่ผ่านมาดูจะขัดแย้งกับสายตาของหลายคน ที่ดูว่าน่าจะก่อให้เกิดความขัดแย้งเสียเองมากกว่า ในอดีตที่ผ่านมาประธานาธิบดีหลายคนของสหรัฐ ถูกอ้างว่าเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว โดยที่บางคนได้เคยทำสัญญากับมนุษย์ต่างดาวแล้วด้วยซ้ำ คำกล่าวอ้างของผู้ที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว แม้จะถูกมองว่าเป็นพวกที่คลั่ง ยู เอฟ โอ และดูจะเหลือเชื่อ แต่ก็ใช่ว่าพวกเขาจะพูดลอยๆ ไร้สาระ พวกเขามีหลักฐานทั้งที่เป็นพยานบุคคล และที่เป็นเอกสารของทางราชการ ที่ยืนยันความเชื่อดังกล่าวเป็นจำนวนมาก พวกเขาเชื่อว่าผู้นำประเทศมหาอำนาจ น่าจะรู้เรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดี แต่ไม่ยอมเปิดเผยต่อสาธารณชน ด้วยเหตุผลบางประการที่ยังไม่ชัดเจน อดีตประธานาธิบดีหลายคนเลี่ยงที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ในขณะที่บางคนพูดเป็นนัยๆให้ไปคิดต่อเอง นักวิจัยมนุษย์ต่างดาวเชื่อว่า โครงการลับในการศึกษา ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาวของสหรัฐมีอยู่จริง และเป็นอิสระในการทำงาน เป็นเอกเทศ มีงบลับที่ใช้ โดยไม่ได้ชี้แจงต่อสภาคองเกรส และไม่ได้รายงานต่อประธานาธิบดีโดยตรง โดยประธานาธิบดีจะได้รับรายงานเท่าที่จำเป็นเท่านั้น และก็มีอดีตประธานาธิบดีที่ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง ที่เขาไม่สามารถเข้าถึงโครงการลับบางอย่าง แม้แต่บางโครงการในเอเรีย ห้าสิบเอ็ด พวกเขาอาจรู้เพียงคร่าวๆ แต่ไม่ทราบรายละเอียด ทำให้หลายคนเลี่ยงที่จะตอบคำถาม หรืออาจตอบแบบมีนัยยะ เมื่อถูกซักถาม และหัวข้อความลับเรื่องมนุษย์ต่างดาวนี้ก็ยังคงถูกใช้ในการหาเสียงในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีมาโดยตลอดด้วย กองทัพสหรัฐกำลังให้ความสำคัญกับ ยู เอฟ โอ อย่างจริงจัง การพบเห็นวัตถุลึกลับที่ไม่สามารถระบุได้กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดามากสำหรับเจ้าหน้าที่ทหารของกองทัพ เพราะพวกเขาพบเห็นบ่อยครั้งมาก อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ บารักโอบามา ได้ให้ความเห็นว่าเขาไม่รู้ที่มาของวัตถุบินที่ไม่ปรากฏชื่อที่เจ้าหน้าที่ทหารอเมริกันพบเห็น เขากล่าวว่าถ้าพวกมันมาจากดาวดวงอื่น เขาอยากจะคิดว่าการปรากฏตัวของมนุษย์ต่างดาวจะรวมมนุษยชาติเข้าด้วยกันมากกว่าที่จะทำให้พวกเราแตกแยก โอบามาเปิดใจเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในระยะยาวที่ ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาวอาจได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นความจริง โดยครั้งหนึ่งเขาให้สัมภาษณ์ความเห็นกับคอลัมนิสต์ของ New York Times เอสตรา คาย นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อดีตประธานาธิบดีพูดถึง ยู เอฟ โอ เป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนรายงานข่าวกรองที่หน่วยงานของ ซี ไอ เอ และกระทรวงกลาโหมได้ทำรายงานส่งต่อให้กับสภาคองเกรสเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่ปรากฏชื่อหรือ ยู เอ พี ในช่วงปีก่อน การสัมภาษณ์ครั้งนี้โอบามาถูกถามเกี่ยวกับสถานการณ์สมมติที่ ยู เอฟ โอ ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นยานสอดแนมหรือโดรนระยะไกลที่มนุษย์ต่างดาวส่งเข้ามาสังเกตการณ์ มันจะเกิดอะไรขึ้นหากสาธารณชนได้รู้ว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง และมาเยือนเราแล้ว และสอดแนมเราอยู่ แต่เรากลับไม่สามารถติดต่อมีปฏิสัมพันธ์ และรับรู้จุดประสงค์ของพวกเขาได้ โอบามากล่าวว่า การเปิดเผยว่ามีมนุษย์ต่างดาวจริง และมาสอดแนมเรา จะไม่เปลี่ยนแนวทางการเมืองของเขา เขากล่าวว่าการเมืองทั้งหมดของฉันตั้งอยู่บนความจริงที่ว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ โลกคือจุดเล็กๆที่ลอยอยู่ในอวกาศ เขากล่าวเสริมว่า ยึดการเมืองตามแนวคิดที่ว่าความแตกต่างที่เรามีบนโลกใบนี้มีจริง ลึกซึ้ง และก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมและความปิติยินดี สิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้กับมนุษย์ด้วยกันคือปฏิบัติต่อกันให้ดียิ่งขึ้น เพราะนั่นคือทั้งหมดที่เรามี โอบามาไม่ได้อ้างว่ามีความรู้พิเศษเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ หรือแหล่งที่มาของ ยู เอฟ โอ ที่ปรากฏตัวหลายต่อหลายครั้งในเขตทหารและสอดแนมเรือรบของสหรัฐ แต่เขาแนะนำว่าการพิสูจน์ว่ามีมนุษย์ต่างดาวจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสังคมของเรา ฉันหวังว่าที่เราค้นพบว่ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่จริง จะทำให้ความรู้สึกของผู้คนแข็งแกร่งขึ้น ว่าสิ่งที่เรามีเหมือนกันนั้นสำคัญกว่าเล็กน้อย เขากล่าว แต่ไม่ต้องสงสัยเลย หากมีมนุษย์ต่างดาวจริง พวกเราจะมีการโต้เถียงกันในทันทีว่าเราจำเป็นต้องใช้เงินมากขึ้นในระบบอาวุธเพื่อปกป้องตนเอง โอบามากล่าว และศาสนาใหม่ๆก็จะปรากฏขึ้น และใครจะรู้ว่าเราจะโต้แย้งกันอย่างไร ในเรื่องอะไรบ้าง เพราะเราเก่งในเรื่องการผลิตข้อโต้แย้งซึ่งกันและกัน โอบามาคาดเดาเกี่ยวกับคำถาม ยู เอฟ โอ ในตอนท้ายของการอภิปรายที่หลากหลายที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของจอร์จ ฟลาย ตำแหน่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ และประธานาธิบดีโจไบเดน ประธานาธิบดีคนปัจจุบัน ซึ่งในอดีตเคยเป็นรองประธานาธิบดีของเขาเองมานานถึง แปด ปี อดีตประธานาธิบดีบอกกับเจมส์ โคเดน ในการสัมภาษณ์ว่า เขาไม่รู้ว่า ยู เอฟ โอ ที่มาปรากฏตัวคืออะไรอย่างแน่ชัด แม้จะสามารถเข้าถึงรายงานข่าวกรองที่ดีที่สุด ในช่วงเวลาที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีก็ตาม เขากล่าวว่าตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่ง ผมก็ถาม เขากล่าวในช่วงเวลาตลกๆในรายการ Late Late Show with James Corden ของ ซี บี เอส สิ่งที่เป็นความจริงและฉันกำลังจริงจังที่นี่ ก็คือมีภาพและคลิปบันทึกของวัตถุบนท้องฟ้าที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เขากล่าวต่อ เราไม่สามารถอธิบายได้ว่าพวกมันเคลื่อนไหวอย่างไร วิถีและจุดประสงค์ของพวกเขา โอบามากล่าว พวกเขาไม่มีรูปแบบที่อธิบายได้ง่าย ดังนั้นฉันคิดว่าเราควรจะศึกษาและจริงจัง พยายามตรวจสอบและค้นหาว่ามันคืออะไร ในขณะที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อ้างว่า เมื่อปีก่อนเขาได้ยินสิ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับลอสเวลล์ เมืองนิวเม็กซิโก ซึ่งเป็นที่รู้จักจากเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ที่ถูกสาธารณชนกล่าวหาว่าปกปิดเรื่องจานบินตกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ฉันจะไม่คุยกับคุณเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันรู้เกี่ยวกับมัน แต่มันน่าสนใจมาก ทรัมป์กล่าวในขณะนั้น วิดีโอที่เรียกว่า ยู เอ พี หลายรายการได้ถูกเปิดเผยอย่างแพร่หลายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งดูเหมือนว่าวิดีโอเหล่านั้นจะแสดงให้เห็นวัตถุแปลกๆที่แล่นผ่านเรือรบของสหรัฐ และในบางครั้งพวกมันจมอยู่ใต้คลื่นใต้ผิวมหาสมุทร ระหว่างเหตุการณ์หลายครั้งนอกชายฝั่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เพนตากอนก็ได้ยืนยันว่าวิดีโอจำนวนมากที่เผยแพร่อยู่เป็นของแท้และไม่ได้อธิบาย ยู เอฟ โอ ถือว่าเป็นเรื่องลึกลับที่อยู่ในแฟ้มความลับของทางการมานานหลายสิบปี แต่หัวข้อดังกล่าวได้รับความสนใจและฟื้นฟู รวมทั้งเปิดเผยให้กับสาธารณชนได้รับทราบมากขึ้น หลังจากที่ New York Times ได้เปิดเผยรายงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยรายงานดังกล่าวเปิดเผยว่า รัฐบาลสหรัฐได้แอบสืบสวนเรื่อง ยู เอฟ โอ อย่างลับๆ เป็นเวลาหลายปี ซึ่งกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันแล้วว่า การสืบสวนเรื่อง ยู เอฟ โอ อย่างลับๆ ของรัฐบาลเป็นความจริง โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ